สวัสดีพี่น้องที่รัก ฟังให้มาก พูดให้น้อย โกรธให้ช้าเข้าไว้ พี่น้องที่รัก คนเรานะ มีหูสองข้างเอาไว้ฟัง มีหูสองข้าง แต่มีปาก ปากเดียว เพราะฉะนั้น ฟังให้มาก พูดให้น้อย บางคนคุยกับชาวบ้าน ทำเป็นเหมือนฟังแต่ไม่ได้ฟัง ตั้งหน้าตั้งตา รอที่จะพูด แล้วก็จะพูดให้มันแบบมัน มันเตะหัวใจ มันเข้าไปถึงขั้วหัวใจ ยามดีก็พูดเอาอกเอาใจ ยามร้ายก็พูดเสียดแทงหัวใจ ทั้งๆที่ก็มีปากเดียวเนี่ย แหมแต่ปากดีกันเหลือเกิน เพราะฉะนั้น ศาสนาในชีวิตที่ควรจะยึดเหนี่ยวไว้ ไม่ต้องไปยึดเหนี่ยวศาสนาที่เขา เอ่อตั้งขึ้นเป็นสถาบันองค์กรศาสนาไหนไหนก็แล้วแต่ ยึดถือศาสนาแห่งการเป็นคนฟังให้มาก พูดให้น้อย แล้วก็โกรธให้ช้าเข้าไว้ หัดมีหัวใจสีแดงบ้าง เพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์เนี่ย อย่ามีหัวใจสีดำ อย่าใจดำกันนัก มีหัวใจก็ให้เป็นหัวใจสีแดง รักให้มาก อย่าเป็นหัวใจสีดำ เอาแต่โกรธ เกลียด อาฆาตแค้นคน บางคนฟัง ทำเป็นฟังมากนะพี่น้อง พูดน้อย แต่หัวใจเนี่ยดำอำมหิต เพราะนั้นถึงจะฟังก็ไม่ได้เชื่อชาวบ้านเขาเลยนะ เหมือนผีดิบ เหมือนอมนุษย์ มองตาแป๋ว ไม่ ไม่เห็นความดีใคร เพราะอะไร หัวใจมันดำ มันอำมหิต เวลาพูดออกมาแต่ละคำนี่ มันออกมาจากจากหัวใจที่ดำ ที่พระเยซูเจ้าบอกสิ่งไม่ดีมันออกมาจากใจนั่นนะ งั้นเวลาพูดออกมาแต่ละคำนี่ เชือดเฉือนหัวใจเหยียบย่ำน้ำใจคน เพราะว่าใจมันดำ เพราะนั้นสามคำ ฟังให้มาก พูดให้น้อย โกรธให้ช้าเข้าไว้ พยายามรักษาหัวใจให้มันเป็นสีแดง อย่าให้มันเปลี่ยนเป็นสีดำเร็วนัก พี่น้องที่รัก แล้วถ้ามีอะไรในตัวของเราที่เป็นเรื่องไม่ดี ซึ่ง เรารู้ตัวเองดีกว่าใครนะพี่น้องนะ ก็ให้พยายามขจัดให้มันหมดไป ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยอย่าปล่อยให้ อะไรอะไรไม่ดีมันอยู่ในตัวเราทิ้งเอาไว้ หรืออย่าตกในบาปนั้นๆโดยไม่สนอกสนใจ หรือคิดว่า ไม่เป็นไร ให้เอาใจใส่คอยไปสำรวจตรวจตราตัวเองอยู่ อย่างรอบคอบ ว่ายังมีนิสัยอะไรที่ไม่ดีอยู่ในตัวเราเองบ้างหรือไม่ และก็ให้พยายามดูแลจัดการอยู่ทุกวัน อย่ามัวแต่ไปสนใจทำเรื่องอื่นขยันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทำหน้าที่การงานอื่นใดแล้วก็ เหมือนกับเป็นคนเอาใจใส่หาเงินทุกวันขยันทำงาน ทุกวันประจบสอพลอคนทุกวันสร้างภาพทุกวัน ทำเพื่อให้ตัวเองได้ดิบได้ดีทุกวันแต่ไม่ดูแลตัวเองในเรื่องที่เป็นนิสัยที่ไม่ดี เรื่องควรทำไม่ทำไพล่ไปทำเรื่องที่ไม่ควรทำขยันกันนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในหน้าที่การงานที่มันได้ผลดีมีกำไรชีวิตเป็นกอบเป็นกำ เรื่องพวกนั้นนะพี่น้อง มันไม่มีความหมายอะไรหรอก ถ้าเทียบกับชีวิตที่เราต้องพยายามเอาใจใส่ ให้เป็นคนดีสุดความสามารถต่อหน้าพระ อย่ามัวแต่ไปทำตัวเก่งในเรื่องภายนอกพวกนั้น คิดว่ามันจะช่วยวิญญาณของตัวให้รอด หรือคิดว่าพระ จะเหมือนชาวโลกเขา ที่ประเมินความดี จากผลงานสร้างภาพให้ตัวเองอย่างนั้น พระดูที่ ความดีภายในตัวเรา ที่เราพยายามจะให้ความสำคัญเอาใจใส่เหล่านี้ มากกว่าเรื่องใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง อย่าเผลอ ให้ความสำคัญในเรื่องที่ผิด โดยไม่ยอมจะฉุกใจคิดให้ได้กันเสียละ เอาล่ะ เมื่อพิจารณาตนเองอย่างนั้นได้แล้วต่อไป ก็ไปหาสิ่งดีๆมาใส่เข้าตัวเองเสียหน่อย ด้วยการให้เราไปพยายามดูให้ดีนะ ว่าคำสอนดีๆไม่ว่าเราจะถือศาสนาอะไรก็ตาม ไปดูให้ชัดๆว่าความดีมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เมื่อดูออกแล้ว ก็อย่าเอาแต่แค่ดูเท่านั้น ให้ไปลงมือทำ ลงมือทำจริงๆ เวลาทำก็ให้ทำจริงๆจังๆด้วย บางคนไม่อย่างนั้น พอจะไปลงมือทำความดีตามที่คำสอนดีๆเขาสอนมา ปรากฏว่าก็ยังไปเอานิสัยเดิมๆที่ยังติดตัวเอง มาใช้ในการลงมือทำความดีนั้น ผลสุดท้ายก็เลยกลายเป็นแค่อ้างว่าตัวเองทำความดีตามที่สังคมเขาบอก แต่แอบแฝงกิจการดีแต่ภายนอกนั้นๆ ด้วยค่านิยมความนึกคิดที่ชี้ที่ใช้ไม่ได้ ที่ตัวเองยังเก็บแอบซ่อนเอาไว้อยู่ในตัวนั่นเอง นะ ฟังอย่างเดียวไม่พอต้องไปลงมือทำ แต่เวลาลงมือทำ ก็อย่าได้ไปเอานิสัยไม่ดีที่มันยังติดค้างอยู่ มาแอบแฝงเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นคน สร้างภาพต่อหน้าทำเป็นว่าดี แต่ว่า ไม่ได้ดีจริง เพราะฉะนั้นนะพี่น้องฟังคำสอนแล้วเมื่อจะลงมือทำ ก็ให้ทำให้มันดีสมเจตนารมณ์ของคำสอนนั้น ให้ได้ด้วย อย่าแอบแฝงเอาความคิดไม่ดีของตัวเข้าไปอีก ส่วนคนไหน ที่ไปฟังคำสอนดีๆจากศาสนาที่ตนนับถือมาแล้ว และเอาแต่ฟังอยู่แค่นั้น เอาแต่แค่ไปวัดสวดทั้งวัน สวดวันละหลายร้อยหน สวดนานๆกิจศรัทธามีที่ไหน มีอะไร ไปทำหมดทุกที่ ตราบใดที่ยังมีแรงแขนขายังเดินได้ ไปมันหมด แต่พอเรื่องที่เกี่ยวกับผู้คน กลับเป็นคนละเรื่อง ยังออกเงินกู้คิดดอกแพงๆ หากินอยู่กับผลกำไรส่วนต่างที่เอาเปรียบคนอื่นอยู่มากๆไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจการค้าในการทำงานในบริษัทหรือในการ ทำงานศาสนามาเป็นพ่อเป็นเชื้อก็เหมือนกันทำดีแต่หวัง จะได้รับ ความนิยมชมชอบ สร้างภาพ นี่มันทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเขาเรียกว่ายัง เอากำไรส่วนต่างที่เอาเปรียบคน มันไม่ได้ทำดีด้วยจริงใจ อยู่กับใครเขาก็ไม่เคยมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ มีแต่จะเอา เอาเอาของคนอื่นเขาร่ำไป ของของคนอื่นเป็นของของเราของของเราก็เป็นของของเราไม่มีกระเด็นเลย ของของเราก็ไม่ให้ใครของคนอื่นก็คอยมองดูใครได้ดีก็จะต้องให้ฉันก่อน มันทุกสารทิศนะ ไม่เคยยอมใครเห็นแก่ตัว มีตัวเองอยู่ในโลกนี้คนเดียว ไม่เคยมีคนอื่นอยู่ในความนึกคิด คนอื่นไม่ดีไม่ไปหมด ไม่ให้คนอื่นหมดตัวเองต้องได้ก่อน ในบ้านในช่อง เหมือนมีตัวเองอยู่คนเดียวไม่เคยนึกว่ามีคนอื่นอยู่ในบ้านด้วย ใจแคบ ได้ยินเสียงประตูใครมาก็คนที่อยู่ในบ้านตัวนั่นแหละ ไม่เคยมีเขาอยู่ในบ้านเลยหรือไง ทั้งวัน มีชีวิตเหมือนคนที่เฝ้ามองแต่กระจกเงา แล้วก็เห็นแต่ตัวเองอยู่ในกระจกเงา หลงตัวเอง ให้กระจกวิเศษมันประจบสอพลอใจตัวอยู่ ตลอดเวลา ไม่เคยมองออกมาดูโลกข้างนอกว่าคนอื่นเขาใช้ชีวิต อยู่กันอย่างไรบ้าง แล้วก็สำรวจตัวเองว่าเฮ้ยเราดีไม่ดีอย่างไร แล้วพอ จะมีสติ รู้ตัวว่าตัวเองดีไม่ดีอย่างไรจากการอ่านพระคัมภีร์บ้าง พอจะรู้ตัวขึ้นมานิดนึง แต่สุดท้ายความกระหายอยากจะได้อะไรในชีวิตตัว มันก็มีมากเสียเหลือเกิน จนความสำนึกว่าตัวเป็นอย่างไร ได้ถูกความเห็นแก่ตัวมันบดบังให้มืดมิด ไปเหมือนเดิมอีก ถ้าเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง อย่าสวด อย่าไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเสียดีกว่า มันเหมือนคนที่ทำไปเพื่อให้ตนรู้สึกดีกับตัวเอง ว่าได้ศรัทธาหาพระแล้ว หรือทำเพื่อประกาศให้ชาวโลกเขาได้รู้ว่าฉันเนี่ย ช่างเป็นคุณพ่อที่แสนประเสริฐ ช่างเป็นคนศรัทธาเสียเหลือเกิน พวกเธอทั้งหลายดูเอาไว้นะนี่ตัวอย่างของฉันนี่เป็นคนดี พี่น้องเอ๋ย เรื่องที่เกี่ยวกับคนอื่นเป็นอย่างนี้นะ ครั้นพอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตของตัว ลำบากนิดลำบากหน่อยอะไรนิดอะไรหน่อย ไม่มีน้ำอดน้ำทนเอาเสียเลยป่วยไข้หน่อย งอแง อ้อน อ้อนอ้อนพระบาท ไม่ไม่หนักแน่น พี่น้องเอ้ย คนแบบนี้ช่างน่าสมเพชเหลือเกินนะ คนที่คิด แต่ที่คอยแต่จะคิดแบบเนี้ย มันเหมือนอะไรรู้ไหมพี่น้อง มันเหมือนคนกินข้าวเข้าปาก ตักข้าวเข้าปาก กินเป็นกระสอบกระสอบเลยนะ แถมยังกินกับข้าวเลิศรสราคาแพงๆเข้าไปอีกด้วยนะ แต่ปรากฏว่าพออาหารพ้นปากที่เคี้ยว ผ่านลงคอ กลับไม่มี ร่างกายส่วนที่จะเป็นกระเพาะสำหรับย่อย และนำสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายส่วนที่เหลือเสียอย่างนั้นน่ะ ชีวิตเหมือนเป็นผีกระสือ มีแต่หัวตัวไม่มี เที่ยวได้ล่องลอยไปกินของดิบของเน่า ยามตะวันโพล้เพล้อย่างนั้นแหละ คนดีจริงเขาต้องเอาพระวาจาไปใช้ให้เกิดผลในชีวิตจริงถึงจะถูก ทำได้ไม่ได้ พระยังไม่ถืออะไรนะ มีแต่จะอวยพรให้โชคดี เพราะเป็นคนจริงใจกับพระและกับผู้คน พี่น้องเอ๋ย จำเอาไว้นะ คนที่ใช้ชีวิตนะ ไม่รู้จักควบคุมกายใจวาจา ที่เป็นผลมาจากความนึกคิดที่แท้จริงในวิญญาณของคนคนนั้นนะนะ อย่าได้หลงนึกนะ ว่าตัวเองเป็นคนดีใช้ได้ น่าเคารพนับถือเป็นอันขาดเลยทีเดียว คนแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่ไม่มีความดีเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวชีวิตตนเลย ต่อให้ภายนอกจะดูมีตำแหน่งหน้าที่การงาน ทั้งในทางศาสนาหรือในทางโลกใหญ่โตแค่ไหนก็ตาม แต่ในความเป็นจริงต่อหน้าพระแล้ว ไม่ถือว่าเป็นคนมีเกียรติ มีหน้ามีตาอะไรทั้งนั้นเลย เขาเป็นคนไม่มีความหมายใดๆ ต่อหน้าพระทั้งสิ้น เวลาตายไป คนในโลกเขาอาจจะไปงานศพนะ แล้วก็กล่าวยกย่องสรรเสริญยกใหญ่ เพราะคนเขาไม่รู้นี่ ว่าในใจคนคนนั้นมันคิดอะไรจริงๆ เพราะฉะนั้น คนเขาก็จะอวยกันไปตามที่เห็นตบตาชาวโลกเขาอย่างนั้น พอเขาอวยเสร็จแล้วนะ พ้นงานศพ คนเขาก็ลืม หรือถ้าคนเขาไม่ลืม เพราะว่าคนคนนั้นหลอกเก่งกว่าคนอื่นเขาหน่อย คนก็จะจดบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์หนังควาย รักษาเอาไว้ในโลกนี้นานกว่าคนอื่นเขาหน่อย <coughs> แต่บนสวรรค์ ต่อหน้าพระและต่อหน้าชาวสวรรค์นะ ใครๆเขาก็รู้ความจริงกันหมดแล้ว ว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่คนดีจริง มันปลอม อย่าไปสนใจมัน ชีวิตของมันเป็นชีวิตที่ไม่น่าจดจำอะไรทั้งสิ้น ทำตนไร้ค่าหาสาระอะไรในสวรรค์ไม่ได้เลย แล้วเรารู้ไหมล่ะว่าคนอย่างไหน เขาใช้ชีวิตด้วยอะไรเป็นหลักยึดเหนี่ยว แล้วต่อหน้าพระจริงๆ เขาถึงจะเป็นคนที่ใช้ได้พี่น้อง พูดภาษาฟังง่ายๆเลยนะ ก็คือคนที่ทำอย่างจริงใจ ที่จะมีใจห่วงใย แล้วก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น ที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ในโลกนี้ให้พ้นทุกข์ พี่น้องจ้ะ คนที่ตกทุกข์ในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ใช้คำว่าอะไรพี่น้อง ใช้คำว่าเด็กกำพร้า หญิงม่าย ซึ่ง พี่น้องอย่าได้ไปแปลตรงตัวเป็นอันขาดเทียวนะว่าหมายถึงคนจนๆทั้งหลายในโลก ขอให้หัดฉลาดกันสักหน่อยเถอะนะพี่น้องนะ เด็กกำพร้าหญิงม่าย ก็คือคนไม่ดีที่ทำไม่ดีกับเรา มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ เขากำพร้าพระ เขาเป็นม่ายสูญเสียพระไป เขาถูกผีปีศาจเก็บเอาไปเลี้ยง จะว่าเก็บเอาไปเลี้ยงก็ไม่ได้ทีเดียว บางคนผีปีศาจมันก็ขโมยเด็กคนนั้นออกมาจากโรงพยาบาลของพระ บางคนก็หนีออกมาจากโรงพยาบาลเอง บางคนญาติก็พาเขาหนีออกมา บางคนก็หล่นจากเปล ในโรงพยาบาลตกมาที่พื้น ผีปีศาจมันก็เก็บเอาไปเลี้ยง เด็กพวกนี้มันจึงโตขึ้นมาอย่างยากจนความดีในหัวใจ เพราะผีปีศาจมันเลี้ยงให้อดอดอยากอยากความดีพี่น้อง ต้องมาอยู่ในครอบครัวแต่ละครอบครัว ที่ผีปีศาจมันพามาฝากเลี้ยงไว้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นครอบครัวเป็นสังคมเป็นวัฒนธรรมที่มันฝึกสอนวิชามารเอาไว้ให้อย่างแข็งแกร่ง จะได้เอาไว้ มาถ่ายทอดสอนไอ้เด็กที่หลงออกมาจากโรงพยาบาลของพระ พวกนี้แหละให้เป็นคนเลวของโลกนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นนะ แทนที่เราจะไปจงเกลียดจงชังไอ้เด็กพวกนี้ที่มันโตขึ้นมา ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้นะพี่น้อง แล้วก็กลายเป็นคนเลวที่เราเห็นกันอยู่ในสังคมเนี่ย เรา ควรจะสงสารพวกมันให้มากๆมันต้องการความช่วยเหลือความเข้าอกเข้าใจ จากพวกเรา เพราะชีวิตของมันเนี่ยบอบช้ำ กับความเลวมาทั้งชีวิตแล้ว กว่าจะเอาพวกมันมาใส่ตะกร้าล้างน้ำให้สะอาดหมดจดจากเชื้อชั่วได้นี่นะพี่น้อง ต้องขัดต้องถูกันจนผิวถลอกเลยเชียวละ ซึ่ง ตัวเราเองก็ใช่ว่าจะบริสุทธิ์ผุดผ่องเสียเลย เราเองก็ติดเชื้อชั่วจากโลกภายนอกนี่ มาไม่น้อยเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่เราพยายามจะขัดถูพากายใจวิญญาณให้มันปราศจากเชื้อโรคอยู่ทุกวันเท่านั้น เราได้แต่พยายาม และเราก็เชื่อว่าพระ จะช่วยเราอีกแรงหนึ่งด้วย เราถึงยังรักเป็นได้มากกว่าพวกมันหน่อยก็เท่านั้นแหละ เราจึงรู้ตัวว่าเราเองก็ไม่ได้ดีกว่าคนพวกนั้นเขาสักเท่าไหร่นักหรอก แต่ อย่างน้อย เราก็ ยังมีใจที่อยากจะรักและช่วยเหลือคนเหล่านั้น โดยเราไม่ได้จองหองตั้งตนขึ้นอยู่เหนือคนอื่นเลย เพราะถ้าขืนเราทำอย่างนั้น เราก็กลายเป็นคนเลวเหมือนอย่างพวกเขาเหมือนกัน มัน เป็นความผิดมหันต์เลยนะ ทั้งหมดนี้แหละ คือสิ่ง ที่ถูกต้อง ที่พ่อและพี่น้องต้องคิดอย่างนี้ให้ได้ อย่าได้จองหองลืมตนเป็นอันขาด เราต้องจดจำเอาไว้ว่าตัวเราเองก็ยังต้องพยายามเอาชนะการถูกประจนให้ออกจากบ้านของพระ ไปอยู่ในโลกของผีปีศาจที่พร้อมจะล่อลวงเราให้หลงไปได้ทุกเมื่อ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเราที่ปรารถนาจะเป็นคนดีของโลกนี้ ไม่ว่าเราจะถือศาสนาใดก็ตาม หลักคิดทั้งหมดนี้คือศาสนาเที่ยงแท้ ของเรามนุษย์ทุกคนในโลก ขอขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ